เราเมื่อยไหม
เมื่อยนิดนึง
อืม ถ้าเมื่อยก็อย่างนี้แหละ
ได้แล้ว
โอ้ย
นี่
เฮ้ย40วิเอง
ถ้าได้ก็ได้เลยไม่ได้ก็ไม่ได้
ใช่ คิด รู้จักมานานยังกี่วันกี่เดือน
วันแรก
รู้จักปุ๊บโทรหาเลยเหรอ
วันนั้น
รู้จักกันใน YouTube หรือ Facebook
เฟซค่ะเหมือน search Google
อ๋อ อ่ะทำใจยากไหม
ไม่เกินความสามารถ
แหมปากดีจบอะไรมานะ
<laughs> Food Tech ค่ะ
พูดเทคแปลว่าอะไร
ทำเกี่ยวกับ พัฒนาวิจัยอาหาร
นี่มีชื่อเป็นไทยไหมหรือชื่อเนี่ยเหรอ
เทคโนโลยี อาหาร
R&D
ใช่
แต่เป็นอาหารนั่นฟู้ด
ใช่ เป็นวิทยาศาสตร์อาหารอะถ้าเมื่อก่อนเขาเรียก
ทำเดี๋ยวก่อน สงสัยมากเลยทำเพื่อความอร่อยหรือทำแหมไม่อยากพูดคำนี้เลยว่ะ ชมกันทำเพื่อความอร่อยหรือทำเพื่อทดลองหรือยังไงไหม
ทำเพื่อพัฒนาออกสินค้าใหม่ๆ จะไม่เหมือนเชฟถ้าเชฟจะทำเพื่อให้คนกินอร่อย
มันมีเงื่อนไขอะไรอย่างอื่นไหมอยากจะพูดคำนี้มากแต่ไม่กล้าพูดมันจะแรงไปแบบว่ามันมีเรื่องของต้นทุนไหม
มี
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ด้วย
ก็แปลว่าคือทำเพื่อให้อร่อยด้วย
ใช่สมมติ ก็ทำเพื่อควบคุมคุณภาพ
โอเคก็ต้นทุนอ่ะ
ต้นทุน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ หลักๆ3 point
โอเค ก็ฟังแล้วดูเก็ตดี
ใช่
ต้นทุนคุณภาพ
อืม
แล้วหน้าตาล่ะ
หน้าตาของ
ต้องสวยไหม
ไม่ ไม่เน้นถ้าเน้นคือจะเป็นพวกเชฟคหกรรมจะเน้นเรื่องความสวยงาม
ไม่เน้น ใช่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  เออพูดแล้วดูดิบางทีเชฟแม่งสวยแต่ก็แดกไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> โอเคขอบคุณมาก